ดูยัง สิบ ส่งต่อ สิบ ชุมชนออนไลน์แต่หัวใจเก่าซ่า สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต และคณะนิเทศศาสตร์
การใช้ Facebook เบื้องต้นฉบับยังเก๋า ตอน ติดตั้งแอปพลิเคชัน Facebook บนสมาร์ทโฟน สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Facebook เห็นเพื่อนๆมี Facebook ไว้เล่นคุยกันแล้ว ก็อยากจะเล่นบ้าง หรือไอคอนตัว F บนพื้นสีน้ำเงินแบบนี้ หายไปจากโทรศัพท์ คลิปนี้เราจะสอนให้โหลดแอปพลิเคชัน Facebook กันค่ะ หยิบมือถือของเราขึ้นมา จากนั้นเข้าแอปพลิเคชัน Play Store หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ในนี้จะรวบรวมแอปพลิเคชันมากมายที่คอยอำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆให้กับเรา ตรงด้านบนนะคะจะมีช่องคำว่า ค้นหาแอป ให้พิมพ์คำว่า Facebook F A C E B O O K แบบนี้นะคะ แล้วค้นหาจะปรากฏสัญลักษณ์ตัว F สีฟ้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็คือสัญลักษณ์ของ Facebook จะเจอคำว่า ติดตั้ง แตะเข้าไปติดตั้งเลยค่ะ เมื่อเห็นคำว่า เปิด แสดงว่าระบบดาวน์โหลดแอป Facebook มาไว้ที่หน้าจอให้เราแล้ว เพื่อที่เราจะพร้อมใช้งานแล้วค่ะ สำหรับการใช้งาน Facebook ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย